สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
พบกับพวกเราเที่ยวไปทำกิน and Family
เอ้ ยครั้งนี้ก็เราอยู่ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะ จอมเทียน
จอมเทียน
ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวที่ตลาดประมงพื้นบ้าน
ใช่ค่ะ
ไปซื้ออาหารทะเลกัน
ไปดูกันเลยค่ะ
ครับ
ว่ามีอะไรขายบ้าง
เออ
ไปกันเลย กุ้งตัวเบ้อเลย
ปูปลาค่ะ ถามได้ค่ะ อันนี้โลสองร้อยอันนี้โลสามร้อยถ้าหมดนี้โลสองร้อยห้าสิบค่ะ อันค่ะ
ได้อะไรไหม
อันนี้ชุดละร้อยทานได้เลยชิมก่อนได้
อ้าว ใจ ไม่ได้อะไรเลย
ปูนี้สี่ร้อยนะคะอันนี้สามร้อยเลือกได้
มัวแต่ดูอ๋อ ได้อะไรได้อะไรไหมตายังมอง
เอาถูกซาซิมิไหมคะ
อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ยเนี่ย
โลละพันค่ะ
โลละพัน
เนี่ย
<laughs> หอยหวานอ่ะ
หอยหวาน โลละพัน
สองร้อย
หม้อแกงยังได้ครบ
เอาไหมจ๊ะโลละตัวตก
ไม่เป็นไรค่ะ
ครับ
ได้นะ อร่อยนะ
อันนี้หอยอะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นหอยนี่เลยค่ะ
อ๋อ
ใช้เป็นเดือนกว่าจะออกมาอย่างเงี้ยได้ค่ะเป็นเดือนนะ
ต้องขัด
ค่ะค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ง่ายๆนะหอย
อันนี้โลเท่าไหร่ครับเนี่ย
โลหนึ่งร้อยจ้ะ
หอยอะไรนะ
อันนี้กินไม่ได้ค่ะพี่
ครับ
กินได้ไม่เอาไม่เป็นไร
<laughs> ไม่เป็นไรครับ อืม นี่นี่นี่หอยบิด